สวัสดีครับ มาอยู่ใน Yu-Gi-Oh! Forbidden Memory ใน part ที่ 3 แล้ว เย้ part นี้ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ กับการแข่งขันชิงชัยตำแหน่งโคตรเซียนการ์ดเกม ดูซิว่าเราจะ ทำสำเร็จหรือไม่ต้องติดตามชมกันแล้วนะครับ อย่ารอช้าลุย ก่อนที่เราจะเจอคู่ ต่อไปนะครับ โจอุจิก็ มาชวนเราคุยสักพักหนึ่ง แล้วก็มีคนมาครับ ชาดีนี่เอง เขาบอกว่าการแข่งขัน ครั้งนี้มีไอเทมพันปีอยู่ด้วยนะครับ เขาบอกว่าเขาจะใช้กุญแจพันปีเพื่อ เข้าไปดู อีกจิตใจหนึ่งของยูกิ ครับ เปิดสู่ จิตใจของเราอีกตนหนึ่ง ก็คุยกันไปเรื่อยๆตามภาษาครับ ตาม คนเหมือนคนคุ้นเคย แต่เขาก็ให้การ์ดปริศนามานะครับ แล้วก็หายไป และการพวกนี้เราไม่รู้ด้วยว่า มันเอาไปทำอะไรนะฮะ อยากรู้แล้วก็ ต้อง รอดูตอนที่เริ่มการดูโอ หลังจากนี้ครับ แมตช์ที่1แห่ง final ยุกิปะทะชาดี คุยกันเมื่อกี้ก็ duel กันเลย ว้าว ทวินเฮดมา เสือ เอามังกรลงกันเป็นมังกรพืชดีกว่า เอาล่ะ ให้แบ็คดากอนจังเกิลคิงตี ต่อด้วยทวินเฮดคุยมัน เขาใหญ่มาก ผมล่าง เป็น Forward Book อาจผู้เล่นโดยตรงด้วยมอนที่มี เหลือไว้ต่างหน้า 300 พอยต์ เดี๋ยวเอาตัวนี้อะปิดฉาก ดู แล้วก็นี่คือไอเทมพันปีของชาดีครับ กุญแจพันปีกับ ตาช่างพันปี โดนดูดเข้าไปในการ์ดแล้ว ทีนี้เราก็รู้แล้วครับว่าการ์ดนี้มีหน้าที่อะไร คำตอบก็คือมีหน้าที่ดูดไอเทมพันปีนี่เอง แมตช์ที่2แห่ง final ยูกิปะทะบาคุระ บาคุระด้านมืด โอ้โห แย่ การ์ดออกมาไม่ดีเลย มาแบบนี้ โอ้ยโลพันปี ว่าแล้ว เราจัดการมันได้ครับ สวม อัดเข้าไป ตีโล่ให้แตก อัดผู้เล่นโดยตรง มาอีกแล้วเหรอ เราก็มา นี่ ทวินเฮดอีกตัว ตีโล่มันให้แตก อัดผู้เล่นโดยตรงด้วยทวินเฮด ปิดท้ายด้วยเนโกะ น่ารักน่ารัก และเราก็ได้ วงแหวนพันปีมาอยู่ในการ์ดเรียบร้อย เซฟก่อน คู่ต่อไปนี่โหดครับ เอาละ quarter final ยูกิปะทะเปกาซัส เปกาซัสนี่ตัวโหดเลยครับ ถ้าดวงซวยหน่อยก็อาจจะเจอเมเทโอแบ็กดากอนของเขา แต่เราเอา Twin Head มาแล้วครับ เขาตั้งรับ โหลดทิ้งเหมือนเดิม เดวิลบ็อกถูกทำลาย ปิดท้ายด้วยแมมมอส แพรอตดากอน เอาละเสือกับไฟรวมร่าง นี่เฟมเซเลบรัส ตีมัน อัดผู้เล่นโดยตรง รวมร่างเป็น ฟีน ชนะแล้วครับ ปิดเกมได้สวยงาม และแล้วดวงตาพันปีของเปกาซัสก็ตกมาอยู่ในการ์ดของเรา คู่ต่อไปนี่ก็ โหดเหมือนกันนะฮะ semi-final ยุกิปะทะไอซิส อ่านตะกุกตะกัก ผมเป็นคนที่พูดไม่เก่งฮะ พูด ติดติดขัดขัดบ้างก็ขออภัยไว้ด้วยฮะ ต้องระวังคนนี้หน่อย คนนี้มี Black Demon Dragon นั่นไงพูดถึงมันก็มาเลย Black Demon Dragon ภาวนาให้การ์ดสวมขึ้นให้ไวที่สุด เอาไม่เช่นนั้นเราจะแพ้ครับ มาแล้ว ตีมัน ชนะ ตายไปซะแบ็คเดมอนดากอน ใช้อะไร โอ้ลดพลัง รวมร่างเป็นมังกรพืช ไปทวินเฮดตี อัดผู้เล่นโดยตรง เหลือ 5,800 นะครับ อควาดากอน 2,250 โละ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  ตีอควาดากอน โดนไป 1,050 ว้าว สวมใส่ ตีมัน นี่เข้าไป 1,700 เหลือไว้ life point ไว้ดูต่างหน้า 250 บวกกับซอมบี้ ตีมัน อัดผู้เล่นโดยตรง ปิดฉาก และสร้อยคอพันปีก็อยู่ในการ์ดของเราเรียบร้อย เอาละครับ ตอนนี้ก็คือ รอบ final นะครับ เจอกับ เซโตะไคบะ ตอนนี้ตัวฉกาจครับ เพราะว่าเขามีบูอายไว้ดราก้อนถึง3ใบ โอ้โห มาถึงก็บูอายเลย เฮ้ย ออมมือให้บ้างก็ได้ โอ้โห โอเค ตายไปบูอาย เป็นผุยผง โละทิ้งให้หมด โอ้โห ทวินเฮด เฮ้ย สวยแล้ว การ์ดไม่ขึ้นมือเลย เมตันการเดียน ตี โอ้โห ชาโดว์สเปล ลดพลัง ตีมัน ไป ทวินเฮด จัดการมัน อัดผู้เล่นโดยตรง ชนะแล้วครับ เอ้ย เหนื่อยรอบนี้ การ์ดไม่ขึ้น แล้วเราก็ชนะ และกลายเป็นโคตรเซียนในที่สุด ไอเทมชิ้นสุดท้ายครับคาถาพันปี ดูดเข้ามาในการ์ดเรียบร้อย แล้วเราก็สะสมไอเทมพันปีครบหมดแล้ว ส่งอีก ตัวตนหนึ่งไปโลกเดิมได้แล้วนะครับ ตอนนี้คุณสามารถกลับไปโลกเดิมได้แล้ว เอาละครับ ประตู ได้เปิดออก ในชิ้นได้ซ่อน ไอเทมพันปี 6 ชิ้นนะฮะ และแต่ละชิ้นก็อยู่ในผู้คุมกฎ ในแต่ละวิหาร แล้วเราก็กลับมาโลกเดิมแล้วครับ โอเคครับ ขอจบ part ที่ 3 แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน part ต่อไป บ๊ายบาย